เลยครับและรถคันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมคืนเงินให้ 100% สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมไมล์รถบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีรถดีๆรถสวยๆมาแนะนำมาขายให้ลูกค้าของผมอีกแล้วนะครับและนี่คือรถ Honda City RS ปี 2019 ทะเบียน 2020 นะครับเครื่องยนต์พันเทอร์โบนะครับตัวนี้ 122 แรงม้านะครับเกียร์ 7 สปีดคันนี้ ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นคันที่สวยที่สุดอีกแล้วนะครับที่ผมจะนำเสนอแล้วเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายนะครับว่าทำไมถึงเป็นคันที่สวยที่สุดนะครับคันนี้เป็นตัว RS เป็นรุ่น top model ของเขานะครับ นี่คือ part ของกันชนท้ายนะครับตรงสปอยเลอร์หลังเนี่ยก็จะเป็นสี gloss black สีดำตัดกับสีเทานะครับแล้ว ฝังสัญลักษณ์ RS เข้าไปนะครับ และนี่ไฟนะครับที่เป็น สี gloss black เนี่ยตัดขอบตรงนี้นะครับแล้วก็เดินด้วยไฟ LED นะครับขนาด 16 นิ้วนะครับ หน้าแววนะครับข้างในตัดด้วยสีดำแบบเท่ๆสไตล์ RS นะครับใครมาดูรอบๆนะนี่กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่ประมาณนี้แล้วก็วิ่ง ไฟเลี้ยวไปประมาณนี้นะครับ ครับนี่พามาดูด้านหน้านิดนึงครับด้านหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัว Top RS ตัวนี้นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสี gloss black นะครับสีดำๆเนี่ยตัดเข้ากับตัวสีเทามากๆเลยครับดูดุเข้มนะครับผมบอกเลยด้วยไฟ ที่เป็นซี่ๆเป็นดวงๆอย่างเงี้ยถ้าดูดีๆเนี่ยเหมือนฝังเพชรเข้าไปอยู่ในดวงไฟเลยนะฮะแล้วก็มีเส้นสาย ไฟเลี้ยวที่วิ่งไปอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับสำหรับตัว RS ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ RS นะครับพัดกันชนหน้าอย่างนี้ ตรงนี้ไฟตัดหมอกนะครับนี่คือ RS แท้นะครับ มาดูที่พวงมาลัยนิดนึงพวงมาลัยเนี่ย multifunction มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัย เป็นจอ Android นะครับจอระบบสัมผัส ใช้งานง่ายนะครับเปิดปิดบลูทูธ จุกทุกอย่าง Entertainment อยู่ในนี้แล้วนะครับมีปุ่ม A Stop อยู่ตรงนี้แล้วก็มีโหมด Econ ตรงนี้คือโหมดประหยัดน้ำมัน เกียร์ตัวนี้เขา7 สปีดเลยผมบอกได้เลยแล้วคันนี้ เลขไมล์ปัจจุบันวิ่งมาเพียง 32,356 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ เจ้าของเนี่ยไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่านะครับ ตึงๆนะครับ ประมาณนี้เลยเบาะด้านหลังอยู่ประมาณนี้เลยครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปนะคันนี้จะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะครับ ตรงด้านท้ายนะ ตรงที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะเดี๋ยวพลายมาดูข้างหลังนิดนึง ผมบอกได้เลยว่ากว้างขวางนี่ยัดกระเป๋าเดินทาง3ใบใหญ่ๆเข้าไปได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตรงที่ เก็บยางอะไหล่นิดนึงนะครับ นี่อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูซอกนิดนึงครับนี่ผมบอกได้เลยว่ารถสภาพเดิมๆอยู่อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่มาร์คสีขอบยางนี่ยังอยู่เลยนะฮะนี่คือจากโรงงานนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยรื้อไม่เคยทำสีใดๆนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่ได้จับจองเป็นเจ้าของนะ ไม่ผิดหวังและคุณจะได้รถสวยมากๆเลยนะครับ ครับและรถคันนี้นะครับ มีประกันชั้น1ซ่อมห้างนะครับ หมด ปี 67 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นะครับ นี่กุญแจ สวยๆเลยครับ2ดอกกุญแจสำรองนะครับ ผมบอกเลยกุญแจนี่ตรงนี้ยังมีบาร์โค้ดของ รถใหม่อยู่เลยนะครับ นี่2ดอกปุ๊บ สมุด warranty นะฮะแล้วก็สมุดรับประกันนะครับ นี่อยู่นี่ กันนะครับ อยู่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู วันที่ส่งมอบรถนะครับ เดี๋ยวตะกล้องแพนมันนิดนึงนะครับ วันที่ขายนะครับ07 เดือน 2 นะครับ ปี 63 นี่ แล้วก็รถคันนี้เข้าศูนย์นะครับ นี่มีประวัติการเข้าศูนย์นะครับ ระยะสุดท้ายอยู่ที่ 21,121 กิโลเมตรนะครับ ปัจจุบันนี้คือเขาต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ รับประกันความสวยแน่นอนนี่ เดี๋ยวแพนมาดูสมุดนิดนึง นี่ปี 2019 นะครับ นี่แล้วกล้องแพนมานิดนึงนะฮะปี 2019 จดทะเบียนวันที่ 29 เมษายน ปี 63 นะครับ รถคันนี้มือเดียวนะครับ ลำดับแรกนี่ก็คือ บริษัทธนชาตินะครับ ก็คือลูกค้าตอนซื้อมาก็คือเอาเข้าไฟแนนซ์นะครับ ปัจจุบันโอนเรียบร้อยนะฮะ รถคันนี้สวยจัดสุดจัดประเทศไทยนะครับ ผมบอกได้เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ สีเทาคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากที่อยู่ในรุ่นตัว RS นะครับ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะจะเป็นสีดำสีขาวนะครับ ผมแทบไม่เคยเห็นเลยครับสีเทาตัวนี้ ผมบอกได้เลยว่า เรียบหรูดุ City RS 1000เทอร์โบหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ และเลขไมล์ขนาดนี้ และผมจะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลนะครับ รับประกันให้เลยครับ และรถคันนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมคืนเงินให้ 100% คันนี้เป็นตัวปี 2019 จดทะเบียน 2020 รุ่น RS รุ่น top model ของเขานะครับ และราคาที่ผมจะเสนอขายเพียง 588,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ เตรียมเอกสารมาอย่างเดียวนะครับ ไฟแนนซ์อนุมัติรับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ และสำหรับลูกค้าผมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่งเอกสารมาครบไฟแนนซ์อนุมัติ ผมมีบริการส่งถึงบ้านนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ ID Line เบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ โชว์รูมผมหรือลูกค้าอยากจะมาดูรถที่โชว์รูม โชว์รูมผมเปิดทุกวันนะตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งเปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด โชว์รูมผมตั้งอยู่ที่4แยกเสม็ดเรียงนะครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะครับ อยู่ใกล้กับแมคโครสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ